ผมยอมรับว่าผมผมขิวคุณนะ
ครับ
เอาไปขิวพี่เขาทำไม
ตื่นนอนทีเล็ก
อ่า
กินข้าวเที่ยงทีเล็ก
อ่า
ช่วงบ่ายๆแก่ๆแดดออกทีเล็ก ก่อนนอนทีเล็ก
ครับ
นุกธนดลไม่รู้อยู่ไหน
นุกธนดลออกเพลงหรือยังตอนนั้นอ่ะ
อะ
ออกเพลงหรือยัง
ออกแล้วออกแล้ว
โพสต์สุดท้ายผมออกแล้วตอนนั้นอ่ะคุณโอ้ยยอดวิวผมนี่
ออกแล้ว
เฮ้ยเป็นล้านสองล้านเลยเหรอเนี่ย
ถึงว่าล่ะมันไม่เคย
ปีหนึ่งสองแสน
ถึงว่าไม่เคยทักหาเลยตั้งแต่นั้นนะฮะ
คิว <laughs> ไม่ไม่ผมผมผมก็ชื่นชมเหมือนกันครับผม
ครับผม
ชื่นชมคือกันครับโอ้เสียงเจ้ามิเสน่ห์แห้ง
ครับ โอ้ผมต้องเล่นเพลงนี้ให้นะฮะบ่รู้ว่าอาจารย์นักดนตรีสิเล่นได้บ่
ว่าอาจารย์ดนตรีพุทธิเหรียญได้ดอกครับแต่ว่าผมเปิดเหนื่อยผมนะเด้อ
สักนิดนึงก็ยังดีนะครับผมเพราะว่าเราสิขอเพลงนี้ผมตลอดเลย
เอา
ว่า
แมนแมนแมน
นะฮะเป็นเพลงของพี่ไผ่พงศธรนะครับผม
อ๋อ
อ๋อเพลงอ่ะหูจักกูล่ะ โอ้ย
ยังเนี่ย บอกให้เพื่อนคุยกัน